สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพาเดินทางจากสนามบินโตเกียวฮาเนดะประเทศญี่ปุ่น ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวตามพวกเราไปดูค่ะว่าเมื่อเราไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว เราจะไปที่ไหนยังไงต่อไปนะคะ ตามพวกเราไปดูค่ะ
วันนี้เราบินมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดินเข้ามาภายในอาคารผู้โดยสารแล้วนะคะ เดินไปเรื่อยๆ ยังมืดอยู่เลยนะคะ เราบินจากสนามบินโตเกียวฮาเนดะประเทศญี่ปุ่น มาที่สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยใช้เวลาประมาณ ห้าชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ เรามาถึงเป็นที่เรียบร้อย เดินเข้ามาภายในอาคารผู้โดยสารค่ะ ผู้โดยสารก็เยอะนะคะ ไปเดินตามป้ายไปเรื่อยๆ มีลูกศรชี้บอกทางอยู่ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวซ้ายไปผู้โดยสารขาเข้า ไปด้านนี้ค่ะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ตามป้ายผู้โดยสารขาเข้า ชมภาพวาดตามฝาผนังมาเรื่อยๆค่ะ มีภาพสวยงามให้ชมนะคะ แล้วก็ดูป้ายผู้โดยสารขาเข้านะคะ ถ้าเราเชื่อมต่อเที่ยวบินก็เดินตามป้ายที่ลูกศรชี้บอกว่าเชื่อมต่อเที่ยวบินนะคะ อย่างเช่นเชื่อมต่อเที่ยวบินตรงนี้เกตที่เท่าไหร่ เชื่อมต่อเที่ยวบินเกตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดินตามลูกศรชี้บอกไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขามีลูกศรชี้บอกทางอย่างชัดเจนทุกที่นะคะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องไปเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตกระบี่สมุยหาดใหญ่ ก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ถึงตรงนี้ มีลูกศรชี้บอกทางไปทางซ้ายมีวีซ่า on arrival e-visa on arrival แล้วก็ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ แล้วก็จุดนี้มีเคาน์เตอร์ขายซิมการ์ด มีเคาน์เตอร์แลกเงินด้วยนะคะ ใครอยากซื้อซิมการ์ดโทรศัพท์เพื่อใช้อินเทอร์เน็ตใช้โทรศัพท์ก็เริ่มซื้อตรงนี้ได้ หรือใครจะแลกเงินก็เริ่มแลกตรงนี้ได้นะคะค่ะ มาตรงนี้มีลูกศรชี้บอกไปทางขวามือนะคะ รับสัมภาระตรวจคนเข้าเมืองผู้โดยสารขาเข้า ไปทางขวามือทั้งหมดเลยนะคะไปค่ะป้ายชัดเจน ก็เดินไปเรื่อยๆอู้ยแต่ว่าเดินไกลพอสมควรนะคะ นู้นค่ะ ยาวไกลยาวไกลไปกันค่ะ เดินตามป้ายบอกทางไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางของพวกเรา ถ้าใครมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นสนามบินปลายทาง ก็ให้เดินตามป้ายผู้โดยสารขาเข้าแล้วก็วีซ่า on arrival หรือว่าตรวจคนเข้าเมืองอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครจะเชื่อมต่อเที่ยวบินก็ดูว่า เที่ยวบินของเราจะเชื่อมต่อแล้วก็จะไปที่เกตอะไรนะคะ เดินมาถึงตรงนี้นะคะ เดินมาถึงตรงนี้นะคะมีป้ายบอก เที่ยวบินขาออกหรือว่าเคาน์เตอร์เปลี่ยน เอ่อเครื่องผู้โดยสารอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ยก็มีป้าย เชื่อมต่อเที่ยวบินภายในประเทศ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ผู้โดยสารที่มาจากแอฟริกา countries South America countries ก็ต้องกรอกแบบฟอร์มหรือทำกรอกวีซ่าที่นี่นะคะ การควบคุมโรค วีซ่า on arrival มาแล้วนะคะ
ผู้โดยสารที่เดินทางมาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติ คนที่ถือพาสปอร์ตไทยหรือพาสปอร์ตต่างชาติใดๆก็ตามนะคะ จะต้องผ่านตรวจคนเข้าเมืองหรือสแตมป์เข้าเมืองก่อนนะคะ พอมาถึงจุดนี้ก็จะมีป้ายชี้บอกทางว่าตรวจคนเข้าเมืองนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินเข้าไป แล้วเขาจะมีอยู่สองช่อง ช่องหนึ่งเขียนว่าพาสปอร์ตไทย หรือสำหรับคนไทยที่ถือพาสปอร์ตไทย อีกช่องทางเดินหนึ่งก็จะเป็นพาสปอร์ตต่างชาติหรือของชาวต่างชาตินะคะ ถ้าเราเป็นคนไทยเราก็เดินเข้าไปในช่องของคนไทย ถ้าเป็นต่างชาติเราก็เดินเข้าไปในช่องของต่างชาติ แต่ก็มีอีกกรณีหนึ่งที่สามารถยกเว้นได้นะคะ สมมุติว่าเรามีสามีหรือภรรยาเป็นชาวต่างชาติ ถือพาสปอร์ตต่างชาติ เสร็จแล้วมากับเราที่เป็นคนไทยถือพาสปอร์ตไทย เราก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ตรงช่องนั้นได้ว่านี่เป็นครอบครัวเราเป็นสามีหรือเป็นภรรยาหรือเป็นลูกของเรา แต่เขาถือพาสปอร์ตต่างชาติเท่านั้น เขาก็อนุโลมอนุญาตให้พวกเราเข้าไปด้วยกันในช่องพาสปอร์ตไทยได้นะคะ
ตอนนี้เรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็สแตมป์เข้าเมืองผ่านสแตมป์พาสปอร์ตหรือ passport control ออกมาเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ผู้โดยสารไม่เยอะค่ะ ขาเข้าตรง ช่องระหว่างนี้นะคะ แต่พอเราออกมาเขาบอกว่าเที่ยวบินของเรามารับกระเป๋าหรือรับสัมภาระที่สายพานที่ยี่สิบ แต่พวกเราไม่ได้รับสัมภาระแล้วค่ะมีแต่กระเป๋าหิ้วขึ้นเครื่อง คนละใบ พอเดินออกมาสแตมป์เข้าเมืองมาแล้ว ก็เดินออกไปข้างนอกเลยนะคะ ไปกันค่ะ เราเดินออกมานะคะ ฝั่งนี้จะเป็นทางออก C นะคะนี่ค่ะ ถ้าใครมีอะไรที่ต้องสำแดงก็เอาแสดงให้เจ้าหน้าที่ตรงทางออกดู แต่ถ้าใครไม่มีสิ่งของต้องสำแดงก็เดินออกไปได้ เฉยๆเลยนะคะ ไม่มีคนมาเรียกตรวจ ดูบรรยากาศในห้องโถงสายพานรับกระเป๋าในช่วงนี้วันนี้นะคะ แต่ผู้โดยสารก็ยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่ แต่เดินออกมาตรงนี้ก็มีเคาน์เตอร์ขายซิมการ์ดนะคะ ตรงนี้ก็ผ่านศุลกากรออกไปค่ะ เดินออกมาในทางออก C นะคะ ก็จะออกมาเจอกับประตูทางเข้าทางออกที่สิบนี่ค่ะ หลังจากนั้นก็ดูป้ายเลยค่ะ ว่าเราจะไปที่ไหน ถ้าคณะนักท่องเที่ยวก็ไปทางซ้ายมือค่ะ จุดนัดพบตัวแทนโรงแรมไปทางขวามือ ขนส่งสาธารณะไปทางขวามือ รถไฟฟ้าเข้าเมืองก็ไปทางขวามือนี่นะคะ อันเนี้ยก็จะมีป้ายบอกชัดเจนเลยค่ะ ว่าเราจะไปที่ไหนจุดใดก็เลือกเอานะคะ อันนี้เอ่อเป็นอะไรคะเนี่ย อ๋อ เคาน์เตอร์ขายซิมการ์ด มันก็เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เริ่มมาจากด้านในเลย ทางด้านนอกก็มีเคาน์เตอร์ขาย แล้วก็ฝั่งโน้นก็เป็น เคาน์เตอร์ที่เปิด ไว้รอผู้โดยสารมาใช้บริการนะคะ นี่ค่ะ มีของธนาคารเป็นเคาน์เตอร์แลกเงิน แล้วก็มีตู้ เอ ที เอ็ม ฝั่งโน้นก็ขายซิมการ์ด ซิมการ์ดโทรศัพท์นะคะ เดินออกมาจาก ทางออก C นี้นะคะ คนก็ไม่หนาแน่นเท่าไหร่ นักท่องเที่ยวในช่วงเวลาเช้ามืดอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ทราบว่ามีเที่ยวบินเข้าเยอะแยะมากมายแค่ไหน แต่นักท่องเที่ยวก็ทยอยกันออกมาค่ะ มาถึงตรงนี้ก็เป็นประชาสัมพันธ์ของสนามบินนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์นี้ทางด้านซ้ายมือก็เป็นรถเช่า เนี่ย ก็มีหลายบริษัทที่เขา เอ่อเปิดรอ นักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้นะคะ ใครเช่ารถของบริษัทอะไรก็มาติดต่อที่เคาน์เตอร์ตรงนั้นได้เลยนะคะ ส่วนพวกเราในวันนี้มาถึงละ ก็เอ่อเอารถไปจอดไว้ที่รับฝากรถของเอกชนข้างนอกเอ่อก็โทรแจ้งให้รถมารับนะคะ เพราะว่าเขามีรถรับส่ง เขาบอกให้รอที่ทางออกที่เจ็ดหรือประตูเจ็ดตรงนี้ เราต้องไปรอด้านนอก แต่เขาบอกว่าหลังจากที่เราโทรแล้วขอเวลาสักพักหนึ่งประมาณสิบนาทีเขาจะมานะคะ เดี๋ยวเรารอก่อนค่ะ เราเดินออกมาจากประตูทางออกที่เจ็ดนี่นะคะ เห็นอยู่ด้านในน่าจะเป็นรถแท็กซี่ของสนามบินหรือเปล่าเราไม่ทราบนะคะ แต่ตรงนี้เขาบอกว่าเฉพาะผู้ติดบัตรอนุญาตเท่านั้นที่จะให้เข้าไปบริเวณนี้ได้นะคะ ส่วนรถ ที่มารับส่งก็มาจอดฝั่งนี้ในล็อกนี้นะคะ จอดด้านนอกตรงนี้ค่ะ นะคะ รถก็จอดรอผู้โดยสารหรือมีรถมารับก็มาจอดรอบริเวณนี้นะคะ ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เลยค่ะ ถ้าเราเดินเข้ามาที่ประตูแปด เลยนะคะ ฝั่งโน้นเป็นอาคารจอดรถ ถ้าเราอยู่ที่ชั้นห้าอาคารจอดรถเนี่ยก็จะเดินเชื่อมสะพานโดยตรงได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราจอดชั้นอื่นเนี่ยเราต้องเอ่อขึ้นลิฟต์ไปหรือเดินขึ้นบันไดไป เพื่อมาเดินมาถึงที่สะพานเชื่อมตรงนี้ นะคะ นะคะ แล้วก็มาที่อาคารผู้โดยสาร ตอนนี้รถรับส่งมาแล้วนะคะ อันนี้มีบริการรถรับส่งด้วยที่เรามาจอดรถ รับส่งคนละห้าสิบบาทต่อเที่ยวนะคะ รถไปรับเราแล้วก็พามาถึงที่เราจอดฝากรถเนี่ยเรียบร้อยนะคะ Boeing Car Park ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากสนามบินนะคะ รถของเราก็อยู่ที่นี่โดยปลอดภัยมีหลังคาด้วยนะคะ